พูดถึงสถานการณ์ในการลุ้นติดท็อป 4 พรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็โดนถีบร่วงหล่นลงไปอยู่ในอันดับที่ 7 ของตาราง <laughs> เหมือนที่เขาล้อกัน แมนเชสเตอร์อยู่ที่ 7 ล่าสุดถูกเวสต์แฮมยูไนเต็ดแซงขึ้นไปในอันดับที่ 6 ในขณะที่อันดับที่ 4 ครับท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อคืนนี้ถล่มนิวคาสเซิลยับเยินเลย 5-1 ขึ้นไปอยู่ในอันดับ 4 ของตารางแซงอาร์เซนอลขึ้นไปตอนนี้ก็ทิ้งห่างแมนยูนะครับทั้งสเปอร์แล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยทิ้งห่างไป 3 แต้มแต่อาร์เซนอลเนี่ยแข่งน้อยกว่าถึง 2 นัดด้วยกันถ้าเขาเก็บคะแนนเต็มก็นู่นฮะ ตามตูดเขา 9 แต้ม <laughs> แล้วคืนนี้อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซ แทนที่แมนยูแม่งจะไล่บี้ขึ้นมาได้ ก็ดูแล้วความหวังติดท็อปโฟร์น่าจะหลุดลอยไปในอวกาศแล้วครับแม้ว่าในทางทฤษฎีนั้นยังคงมีสิทธิ์อยู่ และต่อไป คืออาการ คืออารมณ์ และความรู้สึกของเด็กผีบางคนแถวนี้ ข้อหนึ่ง อุ๊ย อะไรนะ แมนยูไม่ชนะอีกแล้วเหรอ ก็ แล้วไงอ่ะ ก็ไม่ได้ใช่เรื่องแปลกน่าแปลกใจอะไรเลยก็แม่งก็ไม่ค่อยชนะใครอยู่แล้ว เล่นในบ้านก็ไม่ค่อยได้เปรียบเขาหรอก นะก็เฉยๆชินแล้วล่ะไม่ชนะนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาของปีศาจแดงเขา นะ ฮะ อะไร อ๋อจะล้อเลียน อ๋อแมนยูอยู่ที่7โอ้ แพ้ไม่ชนะอีกแล้วเดี๋ยวก็แพ้ รอไปก่อน <laughs> ไม่เจ็บ ไม่แสบ เฉยๆล้อไปเลย เอาที่พวกมึงสบายใจ กูโดนทุกวัน กูโดนจนแบบกู ไม่ปวดแสบปวดร้อนอะไรแล้ว นี่คือข้อ2นะครับ ข้อที่3หลังจบเกม กุนซือปีศาจแดงอย่างราฟ รังนิกบอกว่าแมนยู ยังคงมีหวังติดท็อปโฟร์เพราะในทางทฤษฎียังถือว่ามีโอกาสและก็โอกาสยังเปิดกว้าง <laughs> มึงจะบ้าหรือเปล่าลุง มึงจะบ้าหรือเปล่าทฤษฎีเหี้ยอะไรของลุง ทฤษฎีเนี่ยเอาไว้หลอกเด็ก เขาจะไปพลาดเหี้ยอะไรล่ะทีมข้างบนข้างบนน่ะเขาสม่ำเสมอกว่า แมนยูมึงชนะให้ได้ติดต่อกันเถอะ แค่นี้ยังทำไม่ได้เลย <laughs> แล้วดูฮะข้อ4ล่าสุด แอนโทนี อีลันกา <laughs> จังหวะที่แรดฟอร์ดกระชากลูกกำลังจะสับไกยิง ทันใดนั้นคว่ำลงไป โวยวายใหญ่นึกว่าโดนคู่แข่งเสียบสกัดบรูโน่แฟร์นันด์ไปโวยผู้ตัดสินเลยเฮ้ยจานจุดโทษดิจาน ไอสัตว์ดูภาพช้า แม่งเสียบกันเองถ้าอย่างนั้น พวกมึงนี่ ชอบทำอะไรให้คนอื่นเขามองว่าเป็นตัวตลกอ่ะ เดี๋ยวไปดึงกันเองมั่ง เดี๋ยวไปฉุดกันเองมั่งเดี๋ยวเอาหัวไปโขกกันเองมั่ง โอ้ เห็นแล้วก็ได้แต่ปลง แล้วก็บ่นอยู่ในใจ โถ่ไฟเอ้ย <laughs> แล้วดูนะฮะ The Match ครับ ศึกแดงเดือดในเมืองไทย ขายตั๋ววันแรกบัตรหมดเรียบร้อย บอกให้เลย 80% น่ะ ที่ซื้อตั๋วหมดอ่ะ แม่งเด็กหงทั้งนั้นเด็กผีแม่งคิดอยู่คิดแล้วคิดอีกไอ้เหี้ยเอ้ย 10,000 15,000 20,000 25,000กูจะเสียเงินเข้าไปดูแมนยูโดนย้ำอีกทำไมวะ โอ้โห 5,000 ยังคิดแล้วคิดอีกบอกให้เลยฮะว่า เด็กผีบางคนแถวนี้ก็เฉยๆ เอาเถอะนะ มาก็โดนย้ำอีก ชนะเขาก็ล้อเลียนเหมือนตอนได้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ทรูอ่ะโอ้ยแมนยูได้แชมป์แล้วแชมป์อุ่นเครื่องเฮียวินิตครับ ลองแพ้ดิ นะลองแพ้ดิเกมอุ่นเครื่อง พวกพี่ๆเขาคงจะไม่เว้นหรอก เขาไม่ปล่อยพวกมึงไว้หรอกพูดง่ายว่าชนะก็โดนล้อ แพ้ก็โดนปู้ยี่ปูยำโดนแม่งทั้งขึ้นทั้งล่อง นี่แหละ อารมณ์และความรู้สึกของเด็กผีบางคน แถวนี้